ถ้าไม่อยากกลัว จนเป็นบ้า จงอย่าเข้าหาวงจร เวียน ว่าย ตาย หลอน คืนนี้ ผีมาตามนัด ตอน ห้องขังเฮี้ยน เป็นความเร้นลับของห้องขังแห่งหนึ่งอย่างแท้จริง เมื่อมีเสียงล่ำลือกันว่า มีผู้ต้องหาหลายคนที่เคยเข้ามานอนในห้องขังบนโรงพัก แล้วมักจะเจอเข้ากับเหตุการณ์ประหลาดบางอย่าง อันชวนให้ขนหัวลุกได้ทุกครั้งทุกคราวไป ผู้ต้องขังบางคนที่เคยเข้ามาในห้องขังแห่งนี้ แม้เพียงชั่วข้ามคืน ยืนยันได้ว่าเห็นภูตผีปีศาจเข้ามาในห้องในตอนดึก แล้วชวนให้ตนไปอยู่ด้วย ใครที่จิตอ่อน หรือกังวลเรื่องคดีความมากๆ มักจะเจอดี บางคนก็ว่าถูกผีหลอกเมื่อเขากำลังเคลิ้มหลับ ในยามดึกได้มีชายฉกรรจ์จากไหนมาก็ไม่รู้ เข้ามาดึงแข้งดึงขาของเขาอยู่เป็นพันละวัน จนทำให้นอนหลับต่อไปไม่ได้ เรื่องของเรื่องก็คือ ห้องขังห้องนี้มีประวัติ เคยมีผู้ต้องหาเป็นหนุ่มวัยชายฉกรรจ์รายหนึ่งได้ถูกส่งตัวเข้ามา แต่อยู่เพียงไม่กี่วัน ชายผู้นั้นก็ผูกคอตายภายในห้องขังแห่งนี้ ด้วยสาเหตุจากความเครียด กลัวโทษที่รออยู่ข้างหน้า จากนั้นก็อย่างที่ได้เล่าไปแล้ว คือมักจะมีแต่เรื่องที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นกับบรรดาผู้ต้องขังรายใหม่ๆ ที่เข้ามาอยู่เป็นประจำ ห้องขังหลอนแบบนี้มีไม่กี่แห่งในเขตนครบาล จัดอันดับสยองขวัญกันได้เลย ในกรณีของผู้ต้องหาอีกราย ที่ได้ร้องตะโกนเอะอะโวยวายด้วยเสียงดังลั่น อ้างว่าตนเองถูกผีหลอกในกลางดึกคืนหนึ่ง หลังจากเข้ามาอยู่เป็นเพียงคืนแรกเท่านั้น แต่ในมุมของตำรวจกลับมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเพียงแค่การคิดไปเองของผู้ต้องขัง เนื่องจากเกิดความเครียดเลยทำให้เกิดภาพหลอน เห็นผีสาง หรือไม่ก็เป็นข้ออ้างเพื่อไม่ให้รีบนำตัวส่งศาล จะได้ไม่ต้องนอนคุกใหญ่เท่านั้นเอง ห้องขังทุกที่เคยมีคนตายมาแล้วทั้งนั้น คนร้ายที่กลายเป็นผี จะดีกับใครได้หรือ ถ้าไม่อยากกลัว จนเป็นบ้า จงอย่าเข้าหาวงจร เวียน ว่าย ตาย หลอน